ค่ะ ดิฉันนางสาวนุชจรี บุญยวง รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเขียน การนำไปใช้แต่การแบ่งปันผลการวิจัยนะคะ ค่ะ คำนำนะคะ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊กเล่มนี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อประกอบการเรียนการสอน ในรายวิชาการวิจัยเชิงปฏิบัติการศึกษา ผู้จัดทำได้สรุปเนื้อหาของบทที่ แปด เพื่อให้เข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้น นำเสนอในรูปแบบที่น่าสนใจและใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ สารบัญนะคะ การเขียน การนำไปใช้แต่การแบ่งปันผลการวิจัย การเขียนรายงานการวิจัย การดำเนินการอย่างเป็นทางการ การพัฒนารูปแบบทางเลือกสำหรับการรายงานการวิจัยเชิงปฏิบัติการ การดำเนินการตามผลการวิจัยและก้าวไปสู่การวิจัยเชิงปฏิบัติการรอบใหม่ การแบ่งปันผลการวิจัย แล้วก็บทสรุปนะคะ ค่ะ การเขียน การนำไปใช้ แต่การแบ่งปันผลของการวิจัยนะคะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายในการสืบค้นหาแล้ว และอาจรู้สึกตื่นเต้นที่จะนำสิ่งที่คุณครูได้เรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อการวิจัยของคุณครูไปปฏิบัติจริง สิ่งสำคัญอีกอย่างประการหนึ่งที่ต้องทำคือการจัดทำรายงานที่บอกเส้นทางการวิจัยของคุณครูและในต่อการปฏิบัติของคุณครู การเผยแพร่ความรู้ที่ได้รับใหม่ การเขียนรายงานการวิจัย การดำเนินการเป็นไปทางการนะคะ บทนำคือการศึกษาและระบุวัตถุประสงค์ของการศึกษารวมถึงสมมุติฐานของคุณครู การรวบรวมวรรณกรรมนะคะ ให้ข้อสรุปการวิจัยที่มีอยู่ในหัวข้อของคุณครู วิเคราะห์และสังเคราะห์การศึกษาที่คุณครูได้ทบทวน ระเบียบวิธี อธิบายขั้นตอนที่คุณครูใช้ในการศึกษา จะมีส่วนย่อยหลายส่วนในระเบียบวิธีวิจัย บทบาทของนักวิจัย อธิบายบทบาทของคุณครูในฐานะนักวิจัยนะคะ พื้นที่วิจัยและผู้เข้าร่วม บรรยายถึงผู้ที่เข้าร่วมในการศึกษาของคุณครู รวมถึงประชากรที่เกี่ยวข้องกับผู้เข้าร่วม การพัฒนารูปแบบทางเลือกสำหรับรายงานการวิจัยเชิงปฏิบัติการ เป็นลายลักษณ์อักษร เป็นรูปแบบที่ใช้กันมากที่สุดสำหรับการนำเสนอการวิจัยเชิงปฏิบัติ แต่ก็มีตัวเลือกอื่นให้เลือกขั้นตอนการรวบรวมวิเคราะห์และตีความข้อมูลที่เชื่อถือได้และโปร่งใส การดำเนินการตามผลวิจัย และก้าวไปสู่การวิจัยเชิงปฏิบัติการรอบใหม่ จุดประสงค์ของการวิจัยเชิงปฏิบัติการคือการดำเนินการในห้องเรียนหรือโรงเรียนของคุณครูเอง สำหรับนักวิจัยด้านปฏิบัติการ การความเชื่อมโยงระหว่างการวิจัยกับการปฏิบัติเป็นสิ่งสำคัญ ความรู้และข้อมูลที่สร้างขึ้นจากการสืบสวนของคุณครูไม่ว่าจะจัดอยู่เพียงการไม่ไตร่ตรองและการสื่อสาร การแบ่งปันผลการวิจัย ประโยชน์สูงสุดอย่างหนึ่งของการวิจัยเชิงปฏิบัติการ คือการส่งเสริมให้นักศึกษา นักเรียนรู้จักการและกันแบ่งปันและพัฒนาความรู้จากประสบการณ์ของพวกเขา การแบ่งปันการวิจัยเชิงปฏิบัติการช่วยให้นักศึกษาสามารถพูดด้วยเสียงของตนเอง ควบคุมงานของตน บทสรุปนะคะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายในการสืบค้นแล้ว และอาจรู้สึกตื่นเต้นที่จะทำสิ่งที่คุณครูได้เรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อการวิจัยคุณครูไปปฏิบัติจริง สิ่งสำคัญอีกหนึ่งประการที่ต้องทำคือการจัดทำรายงานบนเส้นทางการวิจัยของคุณครู และในในต่อการปฏิบัติของคุณครูการเผยแพร่ความรู้ที่ได้ใหม่ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ